เรื่องเล่าเสือสมิงเป็นอย่างไรไปฟังกันครับ เสือสมิงเป็นผีหรือปีศาจตามความเชื่อของชาวไทย และชาวกะเหรี่ยงที่เกี่ยวข้องกับป่าและภูตผีวิญญาณสิ่งชั่วร้าย เสือสมิงคือผีหรือปีศาจที่มีรูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่อาละวาดกินคนเป็นอาหารเชื่อว่าเสือสมิงเกิดจากเวทมนต์คาถาทางไสยศาสตร์ หรือเป็นเสือที่กินคนเข้าไปมากๆแล้ววิญญาณของคนที่ถูกกินไปสิงอยู่ในเสือตัวนั้นจนกลายเป็นเสือสมิง เสือสมิงโดยปกติจะมีร่างเป็นคนแต่สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ในเวลากลางคืน และออกหาเหยื่อเมื่อกลาเหยื่อจะแปลงร่างเป็นบุคคลต่างๆนานาเพื่อล่อลวง เช่นแปลงเป็นลูกมีของเหยื่อหรือแม้กระทั่งแปลงเป็นพระธุดงค์ก็มีในระหว่างเสด็จประพาสต้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ที่ป่าจันทบุรี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชนิพนธ์บันทึกถึงความเชื่อเรื่องเสือสมิงของผู้คนที่อาศัยในแถบนี้ความตอนหนึ่งว่า ราษฎรชาวเมืองเชื่อถือกลัวเสือสมิงกันมากเล่ากันว่าที่เมืองเขมรมีอาจารย์ทำน้ำมันเสือสมิงได้ ศิษย์ได้ลักน้ำมันนั้นทาตัวเข้ากลายเป็นเสือสมิงไปถึงสามคนพลัดเข้ามาในแขวงเมืองจันทบุรีตัวหนึ่งเป็นเสือดุร้ายเที่ยวขบกัดคนตายที่พลิ้วสองคนที่ปากจันหนึ่งคน ที่ป่าสีเซนสองคนรวมห้าคนอาจารย์เที่ยวตามได้บอกชาวบ้านว่าศิษย์สามคนลักน้ำมันเสือสมิงทาตัวเข้ากลายเป็นเสือไปทั้งสามคนบิดามารดาของศิษย์นั้นเขาจะเอาลูกของเขาจึงมาเที่ยวตามหาแล้วสั่งไว้ว่าใครพอบเสือนี้แล้ว ให้เอาไม้คานตีหรือมิฉะนั้นให้เอากะลาครอบรอยเท้าเสือนั้น ก็จะกลับเป็นคนได้แต่วิธีจะแก้นี้ทำได้ก็แต่เมื่อเสือนั้นยังไม่ทันกินคนรังควานทับเสียแล้วถึงจะทำวิธีที่บอกก็ไม่อาจกลับเป็นคนได้ ความเชื่อของชาวกะเหรี่ยง เสือสมิงตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงเชื่อว่าเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาหรือพระภูมิเจ้าที่ที่ดูแลรักษาปกป้องป่าจึงมีความเชื่อและข้อปฏิบัติว่าห้ามล่าสัตว์หรือตั้งห้างบริเวณที่เป็นโป่งซึ่งเป็นแหล่งที่เป็นที่ชุมนุมของสัตว์ป่ามีผู้ที่เคยพบเห็นเจ้าของโป่งในเวลากลางคืนอ้างว่ามีดวงตาสามดวงตาดาวงที่สามอยู่กลางหน้าผากและเป็นสีเขียวเรืองแสงในความมืดมีเรื่องเล่ากันของชาวกะเหรี่ยงว่าผู้ที่พบเจอกับเสือสมิงมักจะปรากฏเป็นผู้หญิงหรือมีเข้ามาตามถึงในป่าแจ้งว่าลูกป่วยให้กลับบ้านเป็นต้นถ้าลงไปก็จะถูกฆ่าตาย บ้างถึงกับว่าเมื่อมีผู้ไม่ยอมลงไปสักพักก็กลับมาใหม่ พร้อมด้วยคนอีกสี่คนหามคานใส่ศพของลูก หรือเมียมาก็มีมีบางคนที่ยิงปืนใส่เช้ามาเมื่อลงจากห้างพบว่ามีรอยเท้าเสือขนาดใหญ่เพ่นพ่านอยู่บริเวณนั้นโดยเชื่อว่าคนสี่คนที่เห็นว่าหามคานนั้นคือขาทั้งสี่ข้างของเสือเป็นต้น นอกจากนี้แล้วชาวปากยอหรือกะเหรี่ยงสกอยังเชื่อว่ามีเสือสมิงตนหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำแม่อุสุซึ่งเป็นถ้ำใหญ่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่จังหวัดตากอีกด้วย ความเชื่อในวัฒนธรรมอื่น เสือสมิงหรือคนที่กลายร่างเป็นสัตว์ป่าดุร้ายอย่างอื่น ในความเชื่อของต่างประเทศต่างวัฒนธรรมมีอยู่ด้วยกันหลากหลายเช่น ในทวีปยุโรปยุคกลางเชื่อว่ามนุษย์สามารถกลายร่างเป็นหมาป่าหรือที่เรียกว่ามนุษย์หมาป่าได้ด้วยอำนาจแห่งเวทมนต์ โดยเฉพาะในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง หรือแม้กระทั่งกลายร่างเป็นสัตว์ป่าอย่างอื่น เช่นหมีในทวีปอเมริกาเหนือชาวอินเดียนแดงมีความเชื่อเรื่องสกินวอล์กเกอร์ซึ่งคล้ายกับมนุษย์หมาป่าในทวีปยุโรปมาก ในเทพปกรณามฮินดูของอินเดียมีเรื่องของนรสิงห์ที่พระวิษณุอวตารมาเป็นครึ่งคนครึ่งสิงโตนอกจากนี้ในนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่น ยังมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าบาเกเนโกะซึ่งคล้ายกับคิสึเนะปีศาจจิ้งจอกและบาเกตดานูกิ ในส่วนของสัตว์ประเภทเสือหรือแมวที่มนุษย์สามารถกลายร่างได้มีทั้งกลายร่างเป็นแมวเสือโคร่งสิงโตเสือดาวลิงหรือแม้แต่สัตว์ประเภทเสืออื่นๆครับก็เป็นเรื่องราวเกร็ดความเชื่อเรื่องเสือสมิงครับคิดเห็นประการใดคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ